เขาเดี๋ยวกันไปกับมันอีกละบัดนี้ เอามึง
ผมเสียว
ถามกันเลย
พ่อเสียวจังได๋ล่ะครับหลวงพ่อ ว่าลูกน้องผมก็เป็นจังซี่อะ
เป็นจังซี่มันก็บ่ยากหรอกที่ลักษณะแบบนี้ต้องไปปัวทางจิตอย่างเดียว
เอาที่สติ
เอาจังซั่นแล้ว
หลวงพ่อ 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 ก่อนสิไปปัวของนั้นไงบ่ มาปิดผัวชี้ซะเป็นอย่างนี้
ไปหาเอิ้นมันก็ได้ยกเอิ้นให้บ้านมาเอามันไปปัวซอย แต่ว่าจะไปหาถือสงถือสามันให้เทียบักอันนี้มันก็ลอยเป็นผัวอาตมาอยู่หั่นเทีย
เอาพี่ปอบเป็นผัวหนู
แล้วจะไปปัว
เจ๊ไก่ เจ๊กุ๊กไก่
เสียงผู้ใดมาครับ เจ๊กุ๊กไก่ ปานนี้
เสียงผู้ใดมาเนาะครับ โอ้ย เสียงผู้ใดมาเนาะครับ เจ๊กุ๊กไก่
จักผู้ใดผู้นี้มาถามหาอันนั้น อิหยังก่อน มาหาถามหาหลวงพี่ตะวันนี่ สิสงสัยสิเป็นสีกาหอมกันนี่เลย
เอ้า
รู้จักชื่อ
พี่นางตัวนี้
ฮะ ถือว่าประมาณถือว่า
พี่นางตัวนี้ ตอนนี้
เอาพี่นางตัวนี้
ตอนนี้ผมกับไอ้ตะวันจะมาอาศัยอยู่วัดแห่งนี้นั่นแหละครับ ไป พี่กุ๊กไก่ไปเอิ้นพี่ตะวันออกมาหา
เอ้า พี่นางตัวนี้
เอ้า รู้จักกันอีกแล้ว จากว่ากันรู้จักกัน
ไปทำไมหลวงพ่อสิไปเอิ้นเขามา
โอ้ย ตอนนี้พี่นาง ตอนนี้ผมกับไอ้ เฮ้ย ตอนนี้ผมกับพี่ตะวันก็มาอาศัยอยู่วัดแห่งนี้แหละครับ ไปพี่กุ๊กไก่ ไปเอิ้นหลวงพี่มา ไปเอิ้นพี่ตะวันออกมา
หลวงพี่ หลวงพี่ตะเวนอีเกิน หลวงพี่ หลวงพี่ แม่จำวัดตื่นไปค่ะ
หลวงพี่บวชใหม่แท้หนูกับว่าจะสีก่อน
นิมนต์ นิมนต์จ้ะค่ะ มีสีกามาหาค่ะ
ผู้ใดมาหาเนาะนี่ เห็นแล้วไปเห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว จะไปหามา
เขาเอิ้นตัว หอมจันทร์
ค่ะ เอา เอาไปกี่ต้น
เป็นจังใดมาจังใด คือฮู้ว่าหลวงพี่มาบวชอยู่วัดนี้
เริ่มลงไปนั่งจ้า
มึงอย่าหาคำซิ่งกูเด้อ เอ้า พวกพ่อค้าแม่ค้าซุมนี้ ไผที่รอจ่ายค่าแผง เรียงแถวกันมาเดี๋ยวนี้เลยมา
เปลว เปลวลูก อีเปลว
จ้าแม่
เอาตักไปไหนฮะ มึงเดี๋ยวก็รู้พุ่น คุณภาคภูมิลูกชาย
ซ้อมรำวันที่ 3 นะคะ
หล่อถึงรวย ถ้าเปลวจีบติดนะลูก รับรองว่าชาตินี้ทั้งชาติ เปลวสิสบาย พ่อกับแม่ก็สิสบาย ลูกเอ้ย บ้านย่าหญิงมีเท่าใด งัดมันออกมา ไปจีบคุณภาคภูมิให้มันติด แล้วเอามาเป็นผัวให้ได้ เข้าใจไหมลูก
ปาดปาดปาด ไอ้ภาคภูมินั่นก็หล่อคัก สูงยาวขาวคนหล่อ คันได้เป็นผู้สอนคงดีแท้แน่นอน แต่ว่าเปลวสิเข้าไปหาเพิ่นแบบใด
อีสานแต่ทั้งอายอยากที่
เศร้า
สาเด้อเพียเว้าให้คนสาร ฉันบ่ยอมยอมใจผัว บ่สัวสามีคนเดียว เจ้านั้นเลย คนสิมอง คนสิหุง ที่ภาคภูมิลอกกะดอสาวได้พ่อเพิ่นกะหวัง
มาสร้างเงินเอง เว้าใส่เสียดสีกู ดูสายตาคือเหมือนคิดแอบแฝงเอียงไป ไอ้ภาคภูมิอย่าไปขวาง คนมีผัวให้เสียชื่อ คือโทษมือเปลวแท้อาย ตอนนางลม มึงเป็นกลางหัวคอ มาทีหลังแล้วเดือดร้อน ทำที่อ่อนว่าบ่เอา ความในใจมึงอยากเดา ผัวบ่อยู่นี่ตัวกัน ซุมตาหวานกินหึง พี่ภาคภูมิอย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อย่าไปยุ่ง เออ อย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง
ยุ่งไหมลูก ยุ่งไหม เออ ไปยุ่ง
อย่าไป
ยุ่ง เออ ยุ่ง เออ
พี่คะ เอิ้นขวัญให้หนูนะพี่
เอามาเนี่ย
เออ นี่ฉันก็ได้มาอยู่ไงคือ
ฉันบ่ได้เกี่ยว หาผู้ฟังฉันอยู่ได้